ฟ้า ฟ้ายังมีดวงดาวเคียงข้างกัน ฉัน ฉันไม่มีเธอเคียงข้างกาย ฝน ฝนจงโปรยลงมาตอกย้ำใจ ให้หนาว หนาวเกินคำบรรยาย ทุกคำคืนในแต่เมื่อมองฟ้าไกลใจว่างเปล่า ทุกคำคืนในแต่นั่งมองแสงดาว ทุกคำคืนเมื่อไม่มีเธอใจมันเหงา หนาวจับใจ ใจคนคอยทำไมมันเหงาอย่างนี้ แต่วินาทีทำไมช่างช้าจังคนทางนี้นั้นคงทำได้แค่ว่า ได้แต่รู้ ว่าคนทางนั้นจะคิดถึงกันบ้างไหม อยู่ห่างไกลเธอหนาวหัวใจบ้างไหมเธอ อยากให้รู้ยังรัก
วันเสาร์ค่ะ นอนทั้งวันค่ะ ดูหิมะข้างล่าง ตกตลอดเลยค่ะหิมะ พรุ่งนี้สามีทำงานแต่เช้าตีสี่ ชอบปลูกต้นไม้อะฟอกอากาศในห้องนอน อันนี้เป็นห้องนอนเล็ก ชอบมานอนเล่นห้องนอนเล็ก นี่เป็นเครื่องออกกำลังกายค่ะ ซื้ออันนี้มา เต้นนิดหน่อย เพราะเขา เขาไม่ดีก็เต้นแค่นี้เอา ทำมารีน เดี๋ยวให้ดูทางนี้อีก ทางนี้ก็ตกก็มองไม่เห็นแล้ว ลมมันสาดเข้ามาอะไรนะ ว่างๆก็เลยทำ เหลนชายโทรมา <laughs> สามขวบ ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ แต่นวดแป้งไว้ กำลังดูใน YouTube อยู่ว่าจะออกมาทำเป็นอะไร อยากทำไข่นกกระทาจะลองทอดดูมันจะได้ไหม หลานชายเหลนชายยังพูดอยู่นะ ไม่ค่อยสบาย เด็กสามขวบให้แม่โทรให้ แป้งที่นวดไว้นะ เอามาทอดค่ะ ไว้กินกับกาแฟ อาจจะไม่สวยนะ คือปั้นปั้นปั้นแล้วก็โยนลงหม้อเลย แต่ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ รสชาติก็โอเคอยู่ จะเรียกว่าอะไร ก็ไม่รู้แต่ ทำเร่งด่วนกินกับกาแฟค่ะ ไม่ใช่มืออาชีพค่ะ แต่ว่าก็ เอาตัวรอดได้ เป็นแม่บ้าน YouTube สามีลงไป ตักหิมะในบันได เหตุผลหนึ่งนะคะที่ ไม่ซื้อบ้าน เรามาซื้อ คอนโดดีกว่า อย่างน้อยเราก็รับผิดชอบแค่บันไดขึ้นคอนโด ถ้าเป็นบ้านน่ะ มันลำบากอะตอนเช้าเวลาเราทำงานเช้าแล้ว เราต้องตักหิมะก่อนน่ะ อยู่บ้านก็สบายแต่เวลาช่วงหิมะมัน เราต้องตักหิมะก่อนถ้างั้นเราก็เอารถออกไม่ได้ อีกอย่างเราเราไม่มีลูกอะ เราอยู่กันสองคนตายาย ดีใจที่ ตัดสินใจไหมไม่ซื้อบ้านแรกๆไปดูเหมือนกันแหละ พอมามาไปไปแล้วแฟนต้องตื่นแต่เช้าตีสี่ แกก็ต้องตื่นก่อนชั่วโมงมาตักหิมะออก พอเราแก่แล้วเราไม่มีแรงอ่ะ ก็เลยมาซื้อที่มาซื้อคอนโดเอา อยู่สบายรับผิดชอบแค่ตักแค่นี้แหละ เพราะมันจะมีเวรของแต่ละห้องอยู่แล้ว